แจ้งคุณหมอโปรดทราบครับขณะนี้มีผู้ป่วยโรคมีดงอกจำนวนมากกำลังดูคลิปวิดีโอนี้อยู่ครับ <laughs> สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับและคุณผู้ชมดูผลของการกระทำครับนี่ <laughs> เยอะอะไรปานนั้นเอาเล่มแรกหลวงพ่อแสวงรุ่นเสาห้านะครับเล่มนี้เหมือนจะมีการติดจองอยู่นะแต่ว่าเขายังไม่ตอบกลับมานะเดี๋ยวให้โอกาสอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับนะไม่งั้นปล่อยเด้อ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเล่มนู้นเนาะอ่ะลองดูภาพรวม เกิดอะไรขึ้นกับบ้านมีดครูอ๋อฮะดูดูดู <laughs> เยอะมากโอ้โหยาวไปถึงนู่นนะครับแถมที่สำคัญก็คือด้านนอกมีด้วยนะนอกจากจะมีวัตถุมงคลที่เป็นของแต่ละหลวงพ่อเนี่ยวันนี้หลายหลวงพ่อเหลือเกินนะด้านนอกก็มีเช่นกันนะครับเป็น เหล็กน้ำพีเนาะด้ามฤาษีนารอดด้ามละเก้าร้อยองค์ ที่เป็นท้าวเวสสุวรรณด้ามละเก้าร้อยมีนะฮะหรือแม้กระทั่งมีด ปิดทองฝังลูกนิมิตเหล็กน้ำพีมีนะครับชุดบนนู้นก็มีนะฮะท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับทีนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหาคุณผู้ชมผมอยากจะแจ้งให้ทราบว่าตอนนี้เนี่ยนะผมกำลังสร้างอีกช่องหนึ่งขึ้นมานะอีกสักวันสองวันเนี่ยผมคิดว่าน่าจะได้ลงคลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับวัตถุมงคลเนี่ยในช่องใหม่ของผมเนื่องจากว่าผมอยากให้คนที่ชื่นชอบงานวัตถุมงคลตรงนี้เนี่ยนะครับ ได้ไปศึกษาไปรับชมได้ไปดูข้อมูลเกี่ยวกับวัตถุมงคลโดยเฉพาะเลยแบบเต็มเปี่ยมแบบเต็มที่นะมีคลิปให้ดูทุกวันมีมีดหมอหลายๆเกจิอาจารย์มาให้ดูกันทุกวันนะอันนั้นคือเรียกได้ว่าเราจัดกลุ่มแบบถูกต้องเป๊ะๆเลยนะครับส่วนในช่องวิดีโอนี้เนี่ยจะลงเกี่ยวกับงานเดินป่าเลยเพราะว่าเริ่มต้นเรามาจากงานเดินป่าอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นผมก็เลยกะว่าเดี๋ยวงานเดินป่าเนี่ยเราจะได้ลงรัวๆในช่องนี้เลย นะในช่วงแรกเนี่ยอาจจะมีการไลฟ์สดวัตถุมงคลเนี่ยลงในช่องของมีดเดินป่าอยู่บ้างแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ ช่องมีดวัตถุมงคลเนี่ยเติบโตแล้วก็มีคนไปดูตรงนั้นเนี่ยแบบสม่ำเสมอแล้วทุกอย่างจะไปขึ้นไลฟ์ที่ช่องนั้นกันเลยนะครับส่วน มีดเดินป่าก็จะขึ้นไลฟ์ที่ช่องนี้นั่นเองนะครับผมมาเริ่มกันดีกว่าครับ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ ครับผมร้านมีดครูอ๋อยินดีให้บริการทุกท่านนะครับผมจะเริ่มจากส่วนไหนดีเอาตรงนี้ก่อนเลยดีกว่าครับ เป็นมีดหมอของหลวงพ่อทองสุทธสีโลจะเรียกว่ามีดหมอก็ไม่เชิงน่าจะเป็นพระขรรค์มากกว่านะเป็นพระขรรค์รุ่นพรหมประทานพรนะก่อนอื่นมาให้ดูกันก่อนว่าณวันนั้นใบรายการจองเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มีการปิดรับจองตั้งแต่วันที่สิบห้าตุลาคมปีสองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า นะในรุ่นที่สร้างสิบเก้าเล่มอะไรตรงนี้นะผมหาไม่ได้นะไม่รู้ไปอยู่ที่ใครบ้างนะครับแต่ว่าเลื่อนลงมาผมมาได้รุ่นนี้เป็นรุ่นเนื้อนวโรหะ ความยาวรวมนะห้านิ้วจำนวนการจัดสร้างอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบเก้านะครับณวันนั้นปีหกห้าปล่อยบูชาอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบเก้าบาทตีสักเจ็ดร้อยบาทไปกลมๆนะอ่ะมาดูกันก่อนในรายการแรกเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมก็คือจะเป็นรายการนี้ นะมีให้บริการอยู่สองชิ้นเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ตามหายากนะฮะตามหายากนะบอกไว้ก่อน ทีนี้เนี่ยในส่วนของพระขรรค์เล่มนี้รุ่นนี้นะครับปล่อยบูชาอยู่ที่เก้าร้อยบาทครับคุณผู้ชมนะเจ็ดร้อยนะวันนั้นผ่านมาสองปีเก้าร้อยบาทคุ้มค่าแล้วแหละนะแถมที่สำคัญก็คืออ่ะผมได้มีใบเกี่ยวกับรับประกันพระแท้ให้ด้วยนะ จะได้สบายใจหายห่วงครับจากชมรมพระเครื่อง วี ไอ พี นะครับถ้าเกิดใครเคยเห็นชมรมพระเครื่องเมืองนนท์นะครับเขา ค่อนข้างมีชื่อเสียงนะออกหนังสือพระด้วยนะครับเนี่ยนะอ่ะรับประกันให้ด้านใน ของทุกกล่องจะมียันพระพรหมด้วย นะเป็นยันพรหมสี่หน้าพระครูวิสุทธิวิทยาคมนะครับหรือว่าหลวงพ่อทองสุทธสีโล นะที่วัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมานะก็คือวัดหลวงพ่อคูณนั่นแหละครับเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อคูณอีกหนึ่งท่านนะคาถาบูชานะครับคุณผู้ชมด้านในเนี่ยจะมีเนาะตั้งนะโมสามจบนะครับโอมพรหมเนยะนะมะมะอะอุนะนะมะพะทะเนี่ยหัวใจธาตุทั้งสี่นะครับนะโมพุทธายะพุทโธยานะนะครับเนี่ยนะนี่มีแก้วสารพัดนึกด้วยมี หัวใจธาตุทั้งสี่นะมีเอ่ยถึงพระพรหมนะมีถึงหัวใจพุทธศาสนานะครับนะนะโมพุทธายะคาถาพระเจ้าห้าพระองค์นะโอ้ครบถ้วนนะครับอ่านในพยัญและอธิษฐานจิตได้เลยนะครับสำหรับเล่มนี้เนาะ หลวงพ่อทองเนี่ยหลายคนไม่รู้ว่ารู้จักกันหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆเลยก็คืออาจจะต้องดูกันก่อนนะเผื่อบางคนอาจจะไม่รู้จักแต่ว่าอยากให้รู้ว่าท่านเนี่ยคือศิษย์เอก และเป็นศิษย์ที่ ตามรอยของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับครั้งหนึ่งที่ท่านได้ อยู่เขาเรียกว่ากับหลวงพ่อคูณเนี่ยนะครับผมติดตามหลวงพ่อคูณไปทุกที่นะได้เรียนรู้วิชาต่างๆจากหลวงพ่อคูณด้วยนะครับภายหลังมาหลวงพ่อคูณเห็นว่าท่านเนี่ย เติบโตแล้วอยากให้ไปช่วยบูรณะวัดที่อื่นก็ไปที่อื่นมาพักหนึ่งสุดท้ายก็กลับมาอยู่ที่วัดบ้านไร่นะครับนะในรุ่นนี้ทีนี้เนี่ยในส่วนของนวโรหะเนี่ยนะครับผมนะขออนุญาตอนุโมทนาสาธุนะครับ นะ นวโรหะนะครับผมนี่อ่ะ นวโรหะนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็ดกล้องก่อนนะแหมกล้องก็เบลอเหลือเกิน นี่อ่ะโอเคครับนี่ ผมก็จะให้ดูใกล้ๆนะครับนะ เนื้อ มีความโบราณ นะ มีความโบราณมากๆอักขระตอกชัดเจนดีนะครับเป็น คาถา พระพรหมนะผมท่องเมื่อสักครู่นี้ไปให้แล้วนะครับนี่นะ โอ้โหโบราณเหลือเกินนะครับด้านล่างนี่เป็นสี่เหลี่ยมแบบข้าวหลามตัดนะแล้วก็มีเศียรพระพรหมนะฮะ โอ้ชัดเจนสวยงาม โบราณเหลือเกินตามเนื้อนวะเลยนะครับผมนะทีนี้เนี่ย พระคาถาจะเป็น นะ มะอะอุนะครับนะ หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะนะมะอุก็คือเป็นแก้วสี่ประการนะครับเป็นแก้วสารพัดนึกนะ นะ ก็อธิษฐานเกี่ยวกับการขอโชคลาภขอแสงสว่างนะฮะนอกจากเราจะอธิษฐานได้แล้วเนี่ยลูกเราภรรยาคนในครอบครัวอธิษฐานขอพรนะเผื่อบางคนนะโชคชะตาไม่ค่อยดีมีปัญหาบ่อยเกี่ยวกับเรื่องการใช้ชีวิตนะฮะจะได้ขอพระพรหมซึ่งตามความเชื่อพระพรหมเนี่ย เป็นผู้ที่ควบคุมชะตาชีวิตอยู่นะครับผมด้านล่างเนี่ยจะเป็นโค้ดตัวเลขนะ เป็น หนึ่งหกสี่ใช่ไหม หนึ่ง หนึ่งหกเก้านะมันหนึ่งหกเก้า หนึ่งหกเก้าไม่ใช่สี่นะหนึ่งหกเก้า หนึ่งหกเก้านะครับ นะอย่างที่บอกไปมีการจัดสร้างทั้งหมดหนึ่งร้อยเอ้ยไม่ใช่ขออภัยสามร้อยเก้าสิบเก้าเล่มนะครับแล้วถ้าเกิดว่าบังเอิญคุณผู้ชมไปเจอที่อื่นแล้วมีคนอยากปล่อยนะอาจารย์ไปเจอที่อื่นพอดีไม่รู้แกหรือเอ๊เก๊หรือแท้ไม่ใช่จะบอกแกหรือเทบอกนะเก๊หรือแท้นะอยากดูเก๊แท้ดูตรงนี้เป็นหลักครับ โค้ดหลวงพ่อทอง นะเห็นไหมครับจะเป็นรูปดาว นะนี่นั่นคือโค้ดนะครับผม แล้วก็จำนวนการสร้างรุ่นนี้สามเก้าเก้าเท่านั้นนะครับผมแต่ว่าราคาบูชาอยู่ที่เก้าร้อยนะสำหรับเล่มนี้นะครับผมใบมีดนะ สองจุดห้า นิ้วยาวรวมประมาณห้านิ้วนะครับอ่ะโอเคคุณผู้ชมก็ เล่มนี้นะครับ จบที่เก้าร้อยบาทนะมีใบรับประกันแท้ให้มีสองรุ่นนะสองเล่ม นะอีกเล่มหนึ่งก็เลขโค้ดไม่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมอีกอันหนึ่งจะเป็นเลขโค้ดสิบเอ็ดนะหนึ่งหนึ่งนะ เลขโค้ดสวยนะอีกเล่มหนึ่งสิบเอ็ดเลยนะครับ เนี่ยเล่มนี้เลขเลขโค้ดสิบเอ็ดนะครับ เนี่ยนะ สิบเอ็ดมีใบรับประกันให้เหมือนกันนะครับผมกล่องละเก้าร้อยเท่ากัน ในส่วนของสี่กล่องแรกมาดูอีกเนื้อหนึ่งเป็นเนื้อบรอนซ์ บรอนซ์เงินอันนี้ก็จะมีความ luxury กว่านะดูสวยงามเนาะ ผมมองว่าตัวนี้ดูมีโทนสว่างสว่างนะ ใส่ออกมาพกพาติดกระเป๋าไปหรือเอาไปใส่กรอบใส่เลี่ยมเนี่ย ดูสวยงาม เนี่ยพระคาถาเหมือนกันเดะเลยนะครับพระคาถาเหมือนกันเดะเลยหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะครับ เนี่ยหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ นะ เลขโค้ดสี่เจ็ดแปดนะครับเกือบสุดเลยนะ นี่ก็มีการจัดสร้างอยู่แค่สี่เก้าเก้าเท่านั้นนะครับผม นะเกือบสุดเลยเล่มนี้ก็บูชาที่เก้าร้อยเท่ากันนะนะผมคิดเท่ากันเลย ตอนแรกก็กะว่าจะ เอ่อเวทราคาไม่เท่ากันแต่ไม่เป็นไรครับนะผมมีแค่นี้อย่างน้อยๆก็คือมันมีแค่นี้จะไปทำกำไรเอาให้ร่ำให้รวยเลยเนี่ยด้วยสี่กล่องเนี่ยคงจะยากนะก็อ่ะเท่าๆกันไปใครชอบเนื้อไหนก็ได้บูชาเนื้อนั้นกันนะครับ ถัดมาอีกรุ่นหนึ่ง นี่ไปได้มาอีกสองเล่มเหมือนกันนะครับ นะ ได้มาอีกสองรุ่นสองเล่มเหมือนกัน เป็น มีดหมอ รุ่นนี้เนี่ยปลุกเสกโดยหลวงปู่ศิลาร่วมด้วยนะครับแต่ว่าปลุกเสกที่วัดยานาวาเนาะนะ ถามว่าอาจารย์อ๋องครับแล้วเก๊แท้เนี่ยเป็นไงบ้างนะครับอ่ะนี่ผมมีบัตรให้ นะเนี่ย ทั้งสองรุ่นมีบัตรรับประกันพระแท้ให้นะครับผมนะ ทั้งสองกล่องนี้เลยนะครับ นะ ปลุกเสกเมื่อเร็วๆนี้แหละ ปลุกเสกเมื่อเร็วๆนี้นะ อ่ะทีนี้เป็นไงมารับชม ในส่วนของรุ่นนี้เล่มนี้เนี่ยนะครับ มีใบไว้ด้วยบอกว่ามวลสารเอ่ยอะไรเอ่ยพิธีการปลุกเสกเนี่ยมีที่ไหนบ้างนะครับคุณผู้ชมไปศึกษาเพิ่มเติมดูได้สำหรับใครที่เก็บไว้นานๆแล้วเอ๊ะฉันจำไม่ได้ว่าเล่มนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะข้อมูลอยู่ในนี้ครบเลยนะครับผม ทีนี้เนี่ยผมพามาดูก่อน กล่องเนี่ยเป็นกล่องกำมะหยี่สีแดงครับรุ่นนี้เป็นรุ่นสำเภาทองคลองทรัพย์ครับวัดยานาวากรุงเทพมหานครนะครับ แล้วก็เปิดออกมานะ อ่ะโอเค ตัวไม้เนี่ยเป็นไม้พยุงนะครับคุณผู้ชมแล้วจะสร้างขึ้นมาเป็นหล่อโบราณนะทีนี้เนี่ยในวาระพิธีการปลุกเสกเนี่ยนะครับเอ่อผมไม่แน่ใจว่าผมมีโปสการ์ดหรือเปล่านะผมลองดูก่อนนะ ผมหาให้ดูก่อนนะครับว่าผมมีหรือเปล่าอยากให้เห็นนะครับอยากให้เห็นวาระการปลุกเสกอ่ามีจริงๆด้วยนะครับอ่ะขอดูนิดนึงนะครับ มานี่ สำเภาทองคลองทรัพย์นะครับ หลวงปู่ศิลามาปลุกเสกด้วย นะ นี่ ในรุ่นเทพศาสตราก็มีนะเทพศาสตราก็มีนะครับในภาพเนี้ยตามรุ่นนี้คือจะเป็นเทพศาสตรานะครับเนี่ยนะ รุ่นเนี้ยรุ่นเนี้ยเทพศาสตรามีเหมือนกันนะครับผมมีสองเล่มเทพศาสตราเล่มละพันสี่นะครับส่วนเล่มสำเภาทองคลองทรัพย์มีสองเนื้อแต่ผมหาได้แค่เนื้อเดียวนะครับเป็นไม้พยุงนะ ดำกระดูกหาไม่ได้นะฮะนี่ สำเภาทองคลองทรัพย์นะครับแล้ววันที่มีการปลุกเสกเนี่ย นี่ครับ นี่หลวงปู่ศิลาปลุกเสกนะผมชัดเจนเสมอนะครับผมชัดเจนเสมอนะ แต่ว่าเสียดายเดี๋ยวจองกับเขาไม่ทันนะนะแต่เราก็พอยังพอไปหามาได้สองเล่มนะ นี่ปฐมฤกษ์วันที่หนึ่ง แล้วก็วันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับสองห้าหกเจ็ดนะครับมาทีนี้มาดูที่เล่มนี้กันหน่อยดีกว่าครับ ไซส์ขนาดเล็กๆนะครับผมสาริกานะนะ นี่ แล้วก็ปลุกเสกสามวาระ นะ วาระที่หนึ่งคือวันที่ที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับเป็นวันที่สิบหกพฤศจิกายนปีสองห้าหกเจ็ดนะครับ นะวาระที่สองก็วันที่เก้าธันวาคมปีสองห้าหกเจ็ดแล้ววาระที่สามคือสิบสองธันวาคมปีสองห้าหกเจ็ดนะครับในพิธีเนี่ย หลวงปู่ศิลามาแทบทุกรอบเลยนะครับนะมาแทบทุกรอบเลย วัตถุมงคลรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นสำเภาทองคลองทรัพย์นะครับจะสร้างในวาระแบบสมโภช นะพระพุทธสำเภาทองนะครับหน้าตัก สิบหกนิ้วเนื้อสำริดนะครับนะเขาจัดในวาระนั้นเนาะ นี่ มีวัตถุมงคลที่ปลุกเสกเยอะกว่านี้นะครับนะ อ่ะ นี่ สวยๆนะครับเล่มเล็กนะแต่ราคาสูงนิดนึงนะครับนะ มวลสารที่บรรจุเข้าไปเนี่ยนะครับในกลั่นนะด้านในเนี่ย มวลสารจะเป็น หนึ่งร้อยแปด พระเกจินะครับว่านดอกไม้มงคลหนึ่งร้อยแปดพระปิดตาวัดเรานะ ตะกรุดเอ่ยณถุงทอง นะ มีมวลสารของหลวงพ่อฤาษีลิงดำด้วยนะครับวัดท่าสูงนะก็เยอะนะครับคุณผู้ชมในใบเนี่ยมีบอกหมดเลยนะ นะ ท่านใดสนใจแล้วก็ ติดต่อได้นะพระคาถามีให้ครบด้วยครับนามาอาอูนะครับนี่นะในใบนี้มีครบจบเลย มีบัตรรับประกันพระแท้ให้ด้วยนะครับนะ เล่มนี้จบที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับผมมีแค่สองเล่มเท่านั้น อ่า มีแค่สองเล่มเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเก็บไว้ให้นะเอาละ มับ เดี๋ยวผมจะให้ดู นะอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นด้ามกระดูกนะครับ พันสี่ร้อย นะเล่มใหญ่ สองจุดห้า นิ้วนะครับนี่ นะ กระดูกนะครับไม่ใช่งานะใครบอกว่าอาจารย์เป็นงาหรือเปล่าเนี่ย นะไม่ใช่นะด้ามกระดูกนะครับ อ่ะ แล้วเกแท้ยังไงอ่ะมีบัตรรับประกันให้ด้วยสบายใจหายห่วงนะครับนี่ นะ หลวงปู่ศิลาปลุกเสกเช่นกันนะครับมีแค่สองเล่มนะ ได้มาอย่างละสองจริงๆแล้วเนี่ยบางอันก็ได้มาสามครับคุณผู้ชมแต่ว่าโดนคนที่บ้านปิดไปบ้างนะ นะอ่ะมาลองดูกันหน่อยว่าเล่มที่เป็นด้ามกระดูกเป็นไงบ้างนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะ รุ่นนี้ นะด้ามกระดูกนะครับผม เหลืองๆแล้วนะเริ่มเหลืองแล้วนะแหมเป็นแหมสามกษัตริย์นะครับ บางคนก็เรียกแหมสามกษัตริย์เทียมนะเพราะมีเงินนิกเกิลอยู่ด้วยนะ นะเอามาถักก่อนแล้วก็ตีแบนๆนะครับถักเสร็จปั๊บตีแบนๆก็จะเป็นแบบ แหมสามกษัตริย์แบบนี้ ใบมีดดึงออกมานะฮะ อ่ะนี่ นะมะ มะอาอุนะครับนะวัดยานาวาเสมาเต็มใบนะครับผม นะแล้วก็มีการตอกโค้ดด้วยนะผมให้ดู อ่ะ นี่เป็นโค้ดนะฮะด้านหน้า อีกฝั่งหนึ่ง ยันนะครับ มะอะอุนะครับเลขโค้ดยี่สิบสี่นะ เนี่ย แก้วสารพัดนึกนะครับ นะ สวยนะครับรุ่นสำเภาทองคลองทรัพย์นะ ก็ใส่ยันแก้วสารพัดนึกเข้ามานะครับสามแก้วแก้วสามประการนะครับ สองจุดห้า นิ้ว อ่ะก็มีให้บริการอยู่สองเล่มนะครับเล่มละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับก็บอกคุณแม่แล้วกันว่าแม่ครับ อยากได้มีดดำกระดูกนะ ของ เอ่อเป็นเทพศาสตรานะรุ่นสำเภาทองคลองทรัพย์นะครับก็มีอยู่สองเล่มนะที่หลวงปู่ศิลาปลุกเสกบอกแม่อย่างนี้ก็ได้นะครับแม่ก็ทราบเหมือนกันนะ ไม่ต้องห่วงนะครับมีบัตรรับประกันพระแท้ให้มีปัญหาติดต่อมาได้เลยครับ นะ สมาคมออกให้นะครับชมรมเป็นชมรมพระเครื่องนะออกให้ นะนี่นี่นี่ ทั้งสองเล่มมีทั้งคู่นะครับ อ่าประมาณนี้โอ้โหทีนี้ เยอะเลยนะครับในราคาเบาๆนะ สิบหกนาทีแล้ว มีดมหากฐินปีหกสี่ของหลวงพ่อพัฒน์นะครับเก้าร้อยบาทก็ยังมีอยู่นะใครที่เป็น ศิษยานุศิษย์นะครับหรือว่าศรัทธาในหลวงพ่อพัฒน์นะครับเราอยากได้ของแท้ทันยุคเบาๆนะครับเป็นมีดมหากฐินรุ่นนี้ก็โอเคอยู่นะเก้าร้อยนะฮะหรือว่า จะเป็นมีดหมอวัตถุมงคลนะครับ มหากฐินใหญ่ สองพันหนึ่งร้อย เลยอันเนี้ยคือด้ามกระดูกนะแกะองค์ท้าวเวสสุวรรณครับ นี่นะผมยังไม่ได้แกะนะเดี๋ยวรอทำคลิปแยกก่อนที่ยังไม่ได้แกะนี่ไม่ใช่อะไรผมรอทำคลิปแยก นะฮะ นี่ก็ สองพันหนึ่งร้อย เช่นกันนะครับผมมีอยู่สามกล่องนะยังไม่ไปสักกล่องเลยตั้งแต่มาไม่เป็นไรรอได้นะครับส่วนตัวก็ชื่นชอบอยู่ ทีนี้ในราคาเบาๆก็ยังคงมีมีดหมอหลวงปู่อิ่มนะครับที่เป็นด้ามกระดูกนะ นะเล่มนี้แปดร้อยของหลวงปู่อิ่มนะครับผมก็ใบเป็นการเลเซอร์ หน้าขสมพงษ์นะคาถาพระเจ้าสิบหกพระองค์นะครับยันตรงปลายเป็น ยัน ของ ตักกศิลานะครับสำนักตักกศิลาแล้วสายเขาอ้อนั่นเองนะครับนะอีกฝั่งหนึ่งเป็นยันหน้าซ่อนหัว คาถาพระเจ้าห้าพระองค์อยู่ตรงปลาย ตรงกลางมีเลเซอร์หลวงปู่อิ่มปัญญาวุฒโธนะครับรุ่นบารมีครูหนึ่งหกแปดนะครับ ปีหกเจ็ดนะทันยุคหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อท่านยังสุขภาพแข็งแรงดีเป็นรุ่นนำเลิกนะครับ นะ หรือจะเอาด้ามตัดก็ได้นะครับนี่ก็เล่มละ แปดร้อยเหมือนกันนะ แปดร้อยเหมือนกันนะครับ เอ้ยด้ามจำปีมาด้ามตัดว่างั้นนะด้ามตัดเหลือหนึ่งเล่มใบเหมือนกันเดะเลยนะครับคุณผู้ชมเพียงแค่ต่างกันที่ด้ามไม้นะครับ นะนี่เป็นด้ามตัดเนาะนะครับอยากดูเพิ่มเติมให้คุณแม่ถ่ายให้ดูได้นะครับนะ เหลืออยู่ ด้ามไม้ด้ามจำปีแต่เหลืออยู่สอง นะด้ามกระดูกเหลืออยู่หนึ่งนะครับแล้วก็ด้ามตัดเหลืออยู่อีกหนึ่งนะ เฮ้ย สองพันห้าร้อย อะไรอ่ะทำไมมัน สองพันห้าร้อย เดี๋ยวผมดูก่อนไม่ใช่นะ <laughs> อันนี้ไม่ใช่ สองพันห้าร้อย นะแกะก่อนนะครับ เสาหลุดมาแปะ ได้ไปนึงครับ เดี๋ยวสักครู่ อืม นะเล่มนี้หลวงปู่อิ่มนะครับ เลขโค้ดสองสองหกนะครับผม นะอ่ะ ทีนี้เนี่ยภาพรวมภาพรวมหน่อยเมื่อกี้เจาะไปหมดแล้วนะครับในหัวข้อของวันนี้เนาะเดี๋ยวผมให้ดูภาพรวมนะครับ เล่มนี้ เอ่อเป็นหลวงพ่อแสวงปลุกเสกนะฮะรุ่นเสาห้าเป็นมีดรุ่นแรกของหลวงพ่อแสวงนะครับรุ่นเสาห้า หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับแต่ว่าตอนนี้ติดจองอยู่ไม่รู้ว่าเขาจะยังไงนะครับนะถ้าพี่ติดจองเอาก็บอกด้วยถ้าไม่เอาได้ยังไงผมจะได้ปล่อยต่อนะครับนะ มีการจัดสร้างอยู่ที่หนึ่งร้อยหนึ่งเล่มนะของหลวงพ่อแสวงนะรุ่นเสาห้าก็ยังไม่กล้าแกะซีนนะครับเพราะว่าเขาจองไว้อยู่นะครับ แล้วก็มีดหมอใบครูเทพศาสตราครับ สี่พัน บาทเหลืออยู่หนึ่งเล่มถ้วนนะ เป็น ใบทองแดงนะครับผมเลขโค้ดสามสิบนะครับด้านบนเป็นคาถาพระเจ้าห้าพระองค์นะครับเป็นคาถา มหาปราบ นะ แก้วสารพัดนึกอีกฝั่งหนึ่งนะมะมะอาอุนะครับนี่ ยันคนด้านบนนะคาถาพระเจ้าห้าพระองค์ครับ นะโมพุทธายะนะใบห้านิ้วนะครับผมแล้วก็รับประกันแท้ให้ด้วยนะครับรายการที่เก้านะเหลือเล่มเดียวแล้วตอนแรกมาสี่เล่มไปหมดแล้วนะครับเหลือเล่มเดียว นะ สี่พัน บาทครับเหลือหนึ่งเล่ม นะถัดมาไล่มาเลยเนาะผมไล่รายการมาเลยแล้วกันนะครับ เล่มนี้เป็นมหาบารมีปุญญากาโมนะครับได้รวบรวมยันของครูบาอาจารย์เอาไว้ นะตรงปลายเป็นยันเถาะปืนแตกนะครับยิงไม่ดัง นะ ตามความเชื่อนะนะตามความเชื่อยิงไม่ดังปีหกสี่นะครับมหาบารมีปุญญากาโมครับโลกะวิทูนะครับคือรู้แจ้งเห็นจริงนะยันนะซ่อนหัว เลขโค้ดด้านบนเป็นเลขตองหกนะครับหกหกหกเลย สวยมากเลขเลขตองนะครับไม่ค่อยได้เลขโค้ดสวยๆแบบนี้เท่าไหร่นะ เนี่ยหกหกหกนะครับเลขโค้ดสวยมาก นะอีกฝั่งหนึ่ง ยันนะรือชายันใบพัดมะอาอุนะครับยันนาวะหรคุณด้านล่างเป็นติติอุนินะแล้วก็จะเป็นยันหลวงปู่เทศนะครับ ครบถ้วนนะองค์เล่มนี้ สี่พัน นะครับ นะ แล้วก็ เลื่อนสองครับหรือว่าเลื่อนสิบล้าน นะรุ่นนี้ สองพันห้าร้อย นะครับ เป็น นาคสมพงษ์นะครับเป็นยันถุงเงินนะเมื่อคืนเปิดกันตั้งโอ้โหยี่สิบเล่มนะขอบคุณมากๆนะครับที่ อุดหนุนกันนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าในรายการเลื่อนเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ปล่อยให้จองนะครับ เพราะว่าผมจะต้องส่งยอดเข้า ทางวัดนะผมก็จะรอส่งมาพร้อมกันนะครับรอเก็บเงินปลายทางให้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมก็จะแบบส่งยอดให้กับน้องทีมงานนะครับ นะ สองห้าหกเล่มนี้ สองพันห้าร้อย นะครับผมนะยันมงกุฎพุทธเจ้า นะ เมื่อคืนเขาสุ่มเขาลุ้นกันโอ้สนุกสนานเลยนะครับเมื่อคืนใครที่อยู่ในไลฟ์เนี่ยสนุกสนานเดี๋ยวผมหากิจกรรมสนุกสนุกมาให้ทำกันอีกนะครับ เรื่อยๆทหารอากาศครับหลุดจองนะครับเล่มนี้ สองพันห้าร้อย นะครับไม่มีใบรับประกันให้นะครับคุณผู้ชมแต่ผมรับประกันแท้ให้นะพอดีรุ่นนี้ไม่ได้ออกบัตรนะครับ เพราะว่าเจ้าของเดิมรุ่นที่แล้วเขาออกบัตรไว้อันนี้ไม่ได้ออกบัตรแต่รับประกันแท้ให้นะครับนะ นะเขาจะเอาบัตรออกโดยชมรมนะ สองศูนย์เก้า นะหรือถ้าอยากให้ออกบัตรอะไรยังไงก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมส่งไปออกบัตรให้ได้นะครับ นะเป็นชมรมพระเครื่องนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมเล่มนี้ก็ สองพันห้าร้อย บาทนะครับเนี่ยนะ ในส่วนของ เหล็กน้ำพีหนึ่งร้อยปีครับ สามพันห้าร้อย นะหายากนิดนึงนะรุ่นนี้ ได้มาราคาค่อนข้างรุนแรงนะครับ สองพันห้าร้อย นี่ผมยังรู้สึกว่าไอ้ สามพันห้าร้อย นี่ยังรู้สึกว่า เอ่อ น่าจะทำกำไรได้มากกว่านี้ด้วยซ้ำไปนะครับ บางคนไปต่อได้สูงกว่านี้นะแต่ความสามารถผมมีแค่นี้แหละ สามพันห้าร้อย นี่แหละนะครับ ใบเป็นเหล็กน้ำพีนะครับหลวงพ่อพัดหนึ่งร้อยปีปีหกสี่ครับเสมาเต็มใบนะเกล็ดกระดี่เดิมนะครับ อันนี้อัปเดตให้ทราบกันก่อนเนาะนะ เดี๋ยวจะมาละเอียดละเอียดให้อีกทีนะครับเดี๋ยวรอทำคลิปวิดีโอแยกนะตอนนี้ อัปเดตไปก่อนนะครับ ปีหกหกครับผมเล่มละเก้าร้อยนะมีไตรมาสนะครับด้ำ ไม้ มะค่าแต้เหลืออยู่สองเล่มนะครับเล่มละเก้าร้อย นะรับประกันแท้ให้นะครับไม่ต้องห่วง นะแล้วก็ ประดูแดงเลยอีกสองเล่มปีหกหกนะครับอันนี้เคยโชว์หลายรอบแล้วเดี๋ยวจะเบื่อกันนะเล่มละเก้าร้อย นะแล้วก็หลวงพ่อจ้อยเล่มเล็กนะครับเล่มละหกร้อยเหลืออยู่หนึ่งเล่มนะครับ ในชุดวันนี้รับประกันแท้ให้หมดเลยนะครับ แล้วก็เล่มพันเก้าเดี๋ยวผมดูนิดหนึ่ง อ่ะ นะฮะ ก็เป็นมีดไตรมาส หกสี่นะครับพันเก้านะทรง เอ่อ เล็กๆแต่ว่าพระคาถาเต็มเปี่ยมนะครับอันนี้หลวงพ่อสวดยัดเต็มที่เลยนะครับ สวดยัดเต็มที่เลยนะ พันเก้านะเล่มนี้ แล้วก็อีกเล่มหนึ่งเล่มใหญ่ เจ็ดพันห้าร้อยนะครับเดี๋ยววันนี้เอาเท่านี้ก่อนเนาะ เจ็ดพันห้าร้อย นี่ หน้าขสมพงษ์นะครับอันนี้หลุดจองนะหลุดจองพี่ก็จองไว้ โอ้โหเกือบสองเดือนนะ เดือนกว่าเกือบสองเดือน นะสุดท้ายก็หลุดจองนะก็อ่ะไม่เป็นไรตามนั้น ปีสองห้าหกสามนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับถ้าสนใจก็ติดต่อได้นะครับมวลสารจัดเต็มนะ มวลสารจัดเต็มนะ อ่ะโอเคครับผมนะก็ ทีนี้ท่านใดสนใจครับ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่นะครับร้านมีครูอ๋อยินดีบริการทุกท่านนะ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมมาอัปเดตให้เฉยนะครับคุณผู้ชมกะว่าจะใส่เต็มช่วงที่เปิดช่องใน อีกช่องหนึ่งนะครับให้เรียบร้อยก่อนนะตอนนี้ก็เดี๋ยวเราอัปเดตคร่าวๆก่อนให้ทราบว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเนาะโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ